ทุกคนสวัสดีนะคะ กลับมาเจอกับบีอีกแล้ว วันนี้คือไม่มีอะไรทำก็เลยขับรถเข้ามาในป่าเรื่อยๆ ทุกคนดูบีเจออะไร โอ้โห เห็ดผึ้งหวานน่ะ งงเลยไหม นี่อีกดอก นู่นอีกดอก เดี๋ยวเราเอา เราเอาดอกเล็กกันดีกว่า เนี่ยค่ะดู เฮ้ย ถ้ามาเป็นเพิ่งออกล่ะ ดูค่ะ สวยมากเลยอ่ะ น่ารักมาก อ้าว มีเห็ดเหลืองด้วย มองไม่เห็นจะเมื่อกี้ดูทุกคน โอ้ยผึ้งหวาน โอ้โห นี่ค่ะ นี่ น่ารักมาก แล้วก็นี่ เห็ดเหลือง นี่ค่ะ อืม แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเอา นู่น นี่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  โอ้โห ได้ไหมเนี่ย โอ้โห ดูขา แล้วก็ดูความนิ่ม ทุกคน อืม น้องน่าจะไปแล้วแหละ ข้างในคงจะมีอะไรเยอะมาก อยู่นี่ เดี๋ยวเราไปเอาอีกดอกหนึ่ง แต่ดอกนี้ก็รู้สึกว่านิ่มๆนะ เดี๋ยวก่อน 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 โอ้โห เดี๋ยว เออ แอบมีความงงนะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูดอกนี้กันดีกว่า อุ๊ยอุ๊ย เดี๋ยวมาดูดอกนี้กันดีกว่าได้เปล่า ได้เถอะขอร้อง ขอร้อง โอ้โห ดูค่ะ เอ้า เดี๋ยวขอมีดก่อนทุกคน เดี๋ยวเราจะขอเฉือนไปดูว่าได้หรือเปล่า โอ้โห กลวงมาก เดี๋ยวดูดอกสิได้เปล่า ดูสิ ได้เปล่า โอ้โห โอ้ย เซ็งเนาะ หนุนเข้าไปละ เข้าไปละ เมื่อกี้มีตัวหนึ่งออกมาตรงนี้ อืม โอ้ยทุกคนเสียดายมาก โอ้โห อะไรเนี่ย เอ้า ไม่ได้สักดอก โอ้ย เห็ดเหลืองนี่เขาคงได้ เอ้า เสียดายมากเลยอะ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกดอกนึงได้เปล่าไม่รู้ นี่นะคะ อุ้ย โอ้โห ไหนเราเมื่อกี้ อ๋อ นู่น โอ้ย ใหญ่ขนาดนี้ คาดว่าจะ จะไม่เหลือแล้วมั้งเนี่ย ทุกคน โอ้โห นี่ค่ะ โอ้ย ไม่ไหว จะเคลียร์ไปค่ะ นู่น ข้างหน้าบีเห็นแวบๆทุกคน ให้ทายได้เปล่า เอาสอง จะสอง ผึ้งหวานสอง โกหกกันอีกแล้วเนี่ย ไหนได้เปล่า นี่นะคะ อืม ขอเธอดอกเนี้ย เธองามมาก เอาแข็งแข็ง โอ้โห ทุกคน สวยมาก ได้ได้ยัง ยังไม่ตัดขานะ เดี๋ยวจะลองไปเอาอีกดอกหนึ่งนู่นนะคะ นู่นนะเห็นไหม เอ้า อุ้ยเห็ดผึ้งหวานน่ะ ดูทุกคนนี่ก็สวยมากเลยอะพอกันเลยอะ นี่กระดอกนี้ เดี๋ยวเรามาดูสิ ดอกไหนจะสวยกว่าอ้าวแข็ง อู้ขา โอ้โห ลูกพี่สวยมากเลยจ้ะ อือนี่เลยจ้ะ ปะ เราจะไปที่มีมอสแล้วก็ไปตัดขา ห้ามหลอกดาวนะ เดี๋ยวนี่ตาก็กำลังมองอยู่เนี่ย มีอีกเปล่า ก็ไม่เจอแล้วค่ะ ไม่เจอแล้วก็ตัด ตัดขา ตัดขา ทุกคนดูความงามของป่าตอนนี้สิ สวยมากเลยนะ สวยมากดูค่ะ อืม อู้ มาค่ะ เรามาตัดขาเห็ดกันดีกว่า นี่ อืม นี่ค่ะ โอ้โห อือ อันนี้ไม่กล้าตัดเยอะเลย นี่ค่ะ ดอกนี้ อู้ สวยมาก เดี๋ยวเรามาดูดอกนี้กันเลยดีกว่า อืม ความงาม อืม สุดๆ ได้ไหม อ้าว ทำไมมันนิ่ม โอ้ย เต็ม โอ้ย ทุกคนดู โอ้ย โอ้ อืม อย่างสวยเลย ดอกนี่แข็ง เอ้า ดูค่ะ โอ้ย ไปค่ะ สุดๆไปเลย เยอะมากเลยตรงนี้ แต่เราคงไม่ได้เก็บ เอ้า อ๋อ นึกว่าเห็ดเหลือง เห็ดอะไรก็ไม่รู้อะ เหลืองๆอะ ดูไปเจออะไร มาเจอเห็ดเหลืองด้วยทุกคนดู สวยมาก สวยจริงๆ เหลืองมาก นี่มีตรงนี้ด้วย นะ ขึ้นไม่ได้นี่ สาม นี่ ดอกที่สี่นี่ นี่ค่ะ ไป โอ้ทุกคนเดินมาเจอเห็ด เห็ดดำค่ะนี่ เจอเห็ดดำในป่านี้ ในป่านี้นี่ โอ้โห ดูค่ะ สวยด้วยนะ เขาจะเป็นดอกแบบนี้ค่ะบีชอบอืม แต่วันนี้จะยังไม่ขอตัดนะทุกคนนะ จะขอเก็บไปก่อนนะคะ นี่ ดูตรงนี้ขึ้นเป็นนี่เลย อ่ะนั่งปุ๊บเห่าป่าก็มาเลยจ้า เอาไม่ใช่ นี่ อืม สวยอะแล้วก็ข้างหน้าอีกเนี่ยค่ะ โอ้ดู ทำไมดอกใหญ่ขนาดนี้ล่ะ นี่ได้ แล้วก็ แล้วก็อืมนี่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  หันมาฝั่งนี้บ้างนี่ เมื่อกี้แอบมองดูรอบแล้วเจอ โอ้เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มันแอบเข้าตรงนั้นละเดี๋ยว อุ้ยอันนี้ยากนิดนึง นี่ โอ้ข้างหน้าดอกเบ้อเร่อเลยอะ เนี่ย สวยมากเลยอะ เราจะไปเอาดอกข้างหน้านี่ เนี่ย ดอกเบ้อเร่อเลย เนี่ย ติดไม้ นี่ อุ๊ปส์ เหมือนว่าจะมีแถวนี้อยู่นะเดี๋ยวบีขอหาก่อนเนาะ เพราะว่าตรงเนี้ยเคยมาเก็บนะทุกคน หาก่อนแป๊บนึง นี่กลุ่มหนึ่ง นี่กลุ่มหนึ่ง เอาพอนั่งแล้วก็เจอเลยนะคะเนี่ยเดี๋ยว เนี่ยไหนล่ะนี่ ดูบลูเบอร์รี่เพียบ เยอะมากเลยบลูเบอร์รี่เยอะจริงๆนะตรงเนี้ย แต่ว่ามันก็คงจะ เลยหน้ามันไปแล้ว นี่นะคะ แล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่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  นี่ค่ะ โอ้โห ทุกคน สวย ขออภัยวันนี้เก็บไม่สวยเนาะ อยู่ในป่าคนเดียวค่ะวันนี้ อืม นี่ โอ้โหขา ขายาวและสวยมากอุ้ยอันนี้เน่าข้างในเน่า จะขอเอานี่นี่นี่อยู่ข้างในนี่ สวยงาม นี่นะคะ นี่ได้ไหม โอ้โหสวยมาก ข้างใน ข้างในมันลึกไปบีไม่กล้าล้วงเข้าไปเนาะ ไป เดี๋ยวไปต่อเลยนะเมื่อกี้เห็นแบบ เมื่อกี้เห็นแบบแบบนี่ โอ้โหนี่ก็กำลังขึ้นเนี่ยทุกคนเดี๋ยว ดูค่ะเพียบเลย เดี๋ยวนะเมื่อกี้เห็นแบบ ไหนล่ะเอานี่ นี่ นี่โอ้โห ขาด แล้วก็นี่อุ้ยตรงนี้มีแต่ดอกใหญ่ๆอย่างนั้นเลยอะ ดอกใหญ่แต่คือแบบมีไม่กี่ดอกอะ เนี่ยดูขา เนอะ ขายาวแล้วก็ นี่นี่ ขายาว โอ้โห ดูขึ้นไม่ได้ อืม อืม ได้แค่นี้จริงๆ ข้างหน้า ข้างในนี่นี่ เออตอนนี้แดดออกดีหน่อยนี่ไงนี่ไง อุ้ยขา อุ้ยดอกแบบนี้สวยมากชอบชอบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่ อุ้ยแต่อันนี้กำลังขึ้นอะเล็กไม่เอาหรอกเนาะ เอาแค่นี้ก็พอแล้วก็ แล้วก็นี่ โอ้เดี๋ยวดูมันขึ้นตามต้นไม้เดี๋ยวนะทุกคนเดี๋ยว นี่ ไหนล่ะโอ้ย ขาหาแทบไม่เจอ ทุกคนดูเดี๋ยวเดี๋ยวแพนกล้องมาฝั่งนี้ <laughs> มันขึ้นตามต้นไม้อันเนี้ย เห็นไหม นี่ แล้วก็ข้างหน้า เอานู่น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  แล้วก็นี่ อยู่ในมอสลึกมาก สวย ดูกลุ่มนี้สิ สามสี่ดอก แต่ว่ารุ่นนี้จะเป็นรุ่นขาเล็ก อันนี้ไม่เอา รุ่นขาเล็ก แล้วก็นี่ข้างหน้า อันนี้รุ่นที่ชอบ นี่ค่ะ เอานี่ไงอีก นี่ เดินก็เจอเรื่อยๆนี่ข้างหน้าเลย อุ้ยแต่ว่ามันเล็กทุกคน มันเล็กอะมันเล็กอยู่แต่ว่าก็มี ใหญ่ด้วยเล็กด้วยผสมกันนี่ นี่โอ้โหขา เดี๋ยวนะ แอบถ่ายยากตรงนี้นี่ สวย สวยเชียวนี่เห็นแวบๆนี่ค่ะ ขายาวด้วยนะ ขาสวยอะ่ะ นี่แล้วก็ข้างๆบีนี่ มันดอกเล็กอะเนาะ เอาไหม <laughs> ไม่ทันละ ไม่ทันแล้วจ้ะนี่อันนี้ก็เอาไว้ก่อน แล้วก็นี่ โอ้ สวย นี่ทุกคนโอ้โหตรงนี้สวยมากเลยเดี๋ยวนะ ขอเอาดอกนี้ก่อน ดูขาเอาโอ้ยขาด นี่ค่ะดูอันนี้ นี่ ความงาม งามมาก งามมากจริง ขาเขาใหญ่อ่ะอืม ก็เลยชอบนี่ไหนล่ะ ตรงเนี้ยบลูเบอร์รี่แล้วก็ ลูกลิงเงินเบอร์รี่เยอะมากเลยทุกคนเยอะๆเลยนะ เมื่อกี้เห็นไปแบบไหนล่ะนี่ นี่ มันเหมือนจะแอบ แอบอยู่ข้างใน นี่โอ้โหขา ดูกลุ่มนี้สิคะทุกคน โอ้โห สวยมาก สวยแบบ คือขามันไม่รู้จะอยู่ฝั่งไหนอะทุกคน มันขึ้นตามมอสมันก็เลยเก็บยากหน่อยนี่เนาะ ทางเดียวก็คือต้องล้วงมือลงไปลึกๆ แล้วก็ดึง แล้วก็เปลาะด้วยนะ เพราะตอนนี้อากาศเย็นเนี่ยเนาะ มันก็เลยเปลาะ นี่ โอ้โห ดูนี่ค่ะ ดูนี่เป็นช่อดอกไม้เลยอะ <laughs> เนี่ย ทุกคน เอาจริงๆ ดูค่ะ ดูขา สวยมาก ล้วงลึกๆ ลึกมากจริงๆนะ ดู ดูขา แค่ขาก็น้ำลายไหลแล้วอะ โอ้ย ดี ตรงนี้ก็ใช่ย่อยค่ะ ดู โอ้โห นู่น ใบบลูเบอรี่ ต้นบลูเบอรี่ ทุกอย่างรวมกันหมดเลย อืม นี่คงจะเป็นคลิปแรกที่แบบว่า เก็บ เก็บเห็ดแล้วก็ขยะเยอะขนาดนี้ เพราะว่าคือทุกอย่างอะตอนนี้มันเป็นหน้าฤดูใบไม้ร่วงอะเนาะ คือทุกอย่างร่วงมาแบบรวมกันหมดเลยอะ อืม นี่นะทุกคน อย่างที่บีบอกไปเนาะ บีไม่ชอบตั้งกล้องถ่ายนะ เพราะว่าอยากจะให้ทุกคนเห็นชัดๆด้วยจริงๆ คือแบบ เราก็เนาะ มาชมความสวยงามไปด้วยกัน โอ้โห อืม สวยมากจริง เก็บเป็นฝั่งๆไป แล้วก็หันมา <laughs> เดี๋ยวเราก็จะมาฝั่งนี้บ้าง ไป นี่เราก็มาต่อที่กลุ่มนี้ข้างหน้า ก้าวมาแล้วก็มานั่ง ก้าวแล้วมาก็มานั่งดู นี่ค่ะ สวยนะ สวยจริงๆ นี่ แล้วก็นี่ เดี๋ยว โอ้โห ลึก ลึกมากเลยอันเนี้ย นี่ค่ะ วางฝั่งนี้ วางเป็นฝั่งๆไป แล้วก็มาตรงจุดนี้ค่ะดู โอ้โห นี่ค่ะ ความสวยงาม นี่ แล้วก็ฝั่งนี้ โอ้โห นี่ มันเหมือนมี อือหือ เสียดายอันนี้ แล้วก็นี่ มันขึ้นตามต้นไม้ตอไม้เนาะ ก็เยอะนี่ หยิบยากด้วย นี่ สวยมาก พอละตรงเนี้ย แล้วก็นี่ข้างหน้า ไหนล่ะ นี่ ตรงนี้ไง นี่ แต่ว่ามีไม่กี่ดอก นี่นะคะ ป่ะ เดี๋ยวเราไปหาต่อ ตรงนี้คิดว่าน่าจะ หมดแหละ โอ้ย เกือบเหยียบจ้ะ ดู เกือบเหยียบ มองไม่เห็น สีก็สีเดียวกัน ดูขาสิ ดูข้างหน้าอีกทุกคน ข้างหน้า เนี่ย มองแทบไม่เห็นเลย นี่นะ โอ้ยขา ขา โอ้โห อันนี้ยาวเชียยาวเฟื้อยเลยอะ เฟื้อยมาก โอ้โห เดี๋ยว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  ขึ้นลาแล้วเปล่าเนี่ย เดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีนึงเนาะ นี่ ไปค่ะ แล้วเราก็มาต่อด้วยกลุ่มนี้ นี่ โอ้ดูน้ำ น้ำเพียบเลย นี่ค่ะ อันนี้แอบขาสั้น นี่ อุ้ย ขาสั้น แล้วก็ขวา ขวานี่ อุ้ย เห็นไหม ว่าแล้วมันเปราะมากจริงๆ เปราะเปราะ โอ้ย เปราะมากทุกคน เสียดายเนาะ บีก็ไม่อยากใช้มีดตัดเพราะเดี๋ยวมันจะไปโดนที่แบบว่า ที่มันกำลังจะขึ้นไง อืม ป่ะแค่นี้แหละ อันนี้เก็บไว้ นี่มาเก็บตรงโล่งๆกันบ้าง ดอกนี้ นี่ค่ะ ไหนอันนี้ขึ้นไม่ได้เหรอ เดี๋ยวนะ อันนี้ต้องขอแหวกอย่างนี้เลย น้องขึ้นไม่ได้ โอ้โห ดู โอ้โห อะไรเนี่ย ได้แต่ดอกเนี้ย เออ เอาแค่นี้ก็พอ ไปค่ะ อืม อ้าว เจอเห็ดเหลืองจ้ะ ดูอีกดอกนึง ดอกเบ้อเร่อเลยอ่ะ อุ้ย ตรงนี้มีแต่ดอกใหญ่ แต่ได้แค่สองดอก <laughs> ได้แค่สอง เฮ้ย ถือว่าโอเคนะทุกคน นี่นะคะ อืม สวยอยู่นะ อ่ะทุกคนก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ บีก็ได้ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวจะไปทำความสะอาดที่บ้านเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาเข้า อ่า เครื่องอบ เออ เครื่องอบนะคะ ไปตากแห้งเนาะ แล้วก็เก็บไว้เนาะ ถ้างั้นบีไปแล้วนะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบนะคะ สำหรับคลิปนี้เนาะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เย้ เฮ้ย จะออก จะออกแล้วบีมาเจอเห็ดอันนี้ทุกคนดู อันเนี้ย แต่ว่าบีก็ไม่เคยกินเนาะ แต่อันเนี้ยคือ เดี๋ยวบีต้องไปศึกษาอีกทีนึงว่า เพราะบางคนอ่ะเขาอะเก็บไป อ่าทำสลัดทุกคนเห็ดสาหร่ายอ่ะ เดี๋ยวบีต้องไปเปิดดูที่รถอีกทีนึงเนาะ ดูค่ะ นี่ อันนี้กับอันนี้ นี่ เดี๋ยวบีจะเก็บอันนี้ไป เพราะว่ามันจะมีอันที่มีพิษแล้วก็อันที่มันไม่มีพิษเนาะ เออ เดี๋ยวจะเก็บอันนี้ไป ไปศึกษาดูนะคะ ว่าใช่หรือเปล่า อืม ก่อนหน้านู้นน่ะเคยเก็บมานานมากแล้วแหละทุกคน เอ้า โอ้โห ดู แมง เดี๋ยว อันนี้ต้องตัด โอ้ อันนี้เป็นอะไรนะ หนอนขึ้นเต็มเลยอะเออ นี่ได้ นี่นะฮะ เนี่ย เห็ดสาหร่าย เที่ยวไปยำแล้วมันจะอร่อยอร่อยอ่ะ อืม บีคิดว่าก่อนหน้านู้นนะ ก่อนที่บีจะ ก่อนที่จะทำคลิปด้วยซ้ำมาเคย เคยกินนะคะ เห็ดตัวนี้เนาะ แต่คือมันจำไม่ได้แล้วทุกคน สิบกว่าปีแล้ว บีไม่เคยเจอเลยอะ แล้วก็มาเจอวันนี้เนาะ แล้วก็นี่ ตัวนี้ อุ้ยได้หรือเปล่าเนี่ย อันนี้ออกแห้งๆอ่ะ อุ้ยทุกคนไม่ได้หรอก อันนี้แห้ง ตรงกลางน่าจะได้อยู่ นี่ จะได้หรือไม่ได้ <laughs> นี่ ก็จะเอาประมาณนี้แหละ นี่ เดี๋ยวเราจะไปเปิดหนังสือดูที่รถนะคะ ไปค่ะ นั่นไง จะออกทีไรเจอทุกทีเลย เห็ดผึ้งหวานจ้ะ ดู โอ้โห เดี๋ยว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  อันนี้บีก็ยังไม่กล้าใส่ถังไงทุกคน เอ้ย ใส่ ใส่ตะกร้า โอ้โห สวยด้วยอ่ะ เอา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  ไปค่ะ คิดว่าเจออีกดอกหนึ่ง เดี๋ยวนะ ไปค่ะ นั่นไง คิดแล้วว่าใช่ นี่ เดี๋ยวนะทุกคนโอ้ยอันนี้ก็ต้องวางตรงนี้เนาะรถอยู่ใกล้ๆละ เดินสามก้าวก็ถึงรถดูค่ะ เฮ้ย ได้ไหมเนี่ย อ้าวทำไมนิ่มๆล่ะลูกพี่ เดี๋ยวรอดูขาได้เปล่าไม่รู้ เฉือนเลยจ้ะ อย่ารอช้า อืม แมลงก็เพียบ เดี๋ยวได้เปล่า อุ๊ยหนอนดูค่ะ เห็นไหม ดำๆอ่ะ โอ้ยเสียดายขาได้ไหมโอ้โหเต็ม เต็มจริงๆนะไม่ใช่เต็มธรรมดา ทุกคนเอาไว้เนี่ยแหละ บีว่าไปเจออีกดอกหนึ่งละเดี๋ยว นี่ทุกคน โอ้โห ดอกนี้ทากไม่เหลือให้เลยโอ้ยเราก็เก็บไว้ให้ทากดีกว่า ไม่รบกวนละทั้งนั้นนะนี่เดี๋ยวบีจะให้ดูอืม บีเจอเห็ดเห็ดไอ้นี่ด้วยเดี๋ยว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 นี่ แพลนกล้องวิชานี่ค่ะ เห็ดปลวกฝรั่ง ทุกคน เห็ดปลวกฝรั่งมันกำลังจะออกเดี๋ยวดูแต่อันนี้บานมาก ดูค่ะ บานมากเห็ดปลวกฝรั่ง แต่ว่าวันนี้ไม่ได้เอาอันเนี้ย ไอ้นี่ดึงขึ้นมาให้ดูเฉยๆนี่ค่ะตรงนี้มันจะเป็นคล้ายๆแป้งอืม นะถึงจะเปียกอะมันก็ยังเป็นขาวๆแบบนี้อยู่ นี่นะคะอันนี้คือดอกใหญ่มากแล้วมันก็เลยไม่มีวงแหวนตรงนี้เนาะแต่ถ้าดอกเล็กต้องมีวงแหวนตรงนี้นะคะแล้วก็เอาวงแหวนออกเพราะวงแหวนเขาจะมีความขมนิดนึงอะไรประมาณนี้อืม นี่เนาะ คือมันยังไม่ถึงเวลาออกของเขาอะแต่บีก็ไม่รู้นะว่าปีนี้มันจะมีเปล่านี่นะคะ ตรงนี้เนาะแล้วก็นี่ข้างหน้าก็ใช่ อันนั้นก็ใช่ แล้วก็ นี่ อันนั้นก็ใช่ นี่อันนี้ก็ใช่ แล้วก็ ดอกนี้ก็ใช่ นะคะ อืมเห็ดปวกฝรั่งจ้ะ โอ้ยทุกคนอ้าวไม่ต้องออกแล้วค่ะดู สวยมากเลยเนาะ โอ้โห นี่ค่ะ เป็นไงล่ะ นี่ สวย นี่น่าจะใช่ นี่นะคะเดี๋ยว นี่มันต้องขึ้นมาแบบนี้นี่ นี่ค่ะ อืมเพราะว่าถ้ากินได้เงี้ยบีก็จะเอากลับ ทำไมไม่แน่ใจเพราะเคยกินอยู่ครั้งเดียว นี่ค่ะอืม ไป อันนี้นะคะ อันนี้สรุปว่าเป็นเห็ดสองดาวนะทุกคนกินได้นะคะ ชื่อในภาษาฟินก็คือตามนี้เลย Keltahaarakas Keltahaarakas นี่นะคะ นี่ เป๊ะเลย เป๊ะเลยจริงๆ นี่ ตัวนี้เลย นี่นะคะ อันนั้นก็จะโตขึ้นมาหน่อย อันนี้ก็ยังเด็กอยู่ เล็กอยู่ นี่นะคะ เออ เมื่อกี้บีเจออีกอันหนึ่งด้วย เขากำลังขึ้นเนี่ยทุกคน บีก็เลยรอก่อนเนาะ เนี่ยเล็กประมาณนี้เลยอะเนี่ยดอกเล็กประมาณเนี้ย อืม ก็ตรงนี้นะคะ เขาบอกว่าวิธีการทำก็คือ ไม่จำเป็นต้องต้มหรือไม่จำเป็นต้องลวกอะไรประมาณนี้เนาะ อืม ก็ให้นำไปประกอบอาหารได้เลย เนาะ ประมาณนี้เลยทุกคน ไม่มีอะไรมาก รสชาติก็แบบว่าค่อนข้างที่จะอ่อนไม่แบบว่า สตรองเกินไป นี่ตามนี้เลยค่ะ เย้ บีก็จะเอาไปทำยำกินนะจ๊ะ ทุกคนถ้างั้นบีลาไปจริงๆแล้ว ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากมายที่ติดตามตลอดมานะคะ บ๊ายบาย โอ้